กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เฉลวมงคลห้าแฉกนะครับ อันนี้ทำจากสานด้วยไม้ไผ่สีสุกนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเต็มๆของเขา ก็ความบาง ก็ใช้ได้นะครับ เป็นงานจักสานนะครับ เฉลวมงคลห้าแฉก เหมาะสำหรับการใช้ปัก เฉลวปักที่หม้อยานะครับ แล้วก็หม้อสีผึ้งหรือหม้อน้ำมันนะครับ ความเชื่อโบราณเชื่อว่าการปักเฉลวไว้ที่หม้อยาหม้อสีผึ้งหรือหม้อน้ำมันนะครับ เพื่อว่าการ ความเชื่อกันเพชรพญาธรนะครับ มาขโมยสูตรตัวยาหรือขโมยสรรพคุณไปนะครับ อีกทั้งยังโบราณยังเชื่อว่า เมื่อพกเฉลวมงคลห้าแฉกนี้ไว้แล้วเนี่ย จะปกป้องปัดเป่าสิ่งร้ายๆนะครับ ให้ออกจาก ตัวเรานะฮะกันของไม่ดีกันของต่างๆนานาได้นะครับ บ้างก็เอาไป ปิดที่หน้าประตูบ้านหรือประตูหน้าต่างนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ การท่อง การท่องมนต์ของเฉลวนะครับ ก็ท่องนะโมพุทธายะแค่นั้นนะครับ เป็นห้าห้ามุมนะครับ มุมก็เป็นแบบว่า นะแล้วก็โมพุทธแล้วก็ทาแล้วก็ยะนะครับ เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะฮะ นะโมพุทธายะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอ่อลืมไปเลย เฉลวชิ้นนี้นะครับจำหน่ายบูชาชิ้นละสามบาทนะครับ จะสั่งกี่ชิ้นก็ได้นะครับ ชิ้นละสามบาท ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ก็มีมีเยอะพอสมควรนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสั่งได้นะครับที่ ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า นะครับ หรือติดต่อที่เพจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์เทพรัญจวนนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เฉลียวพร้อมส่งนะครับ สวัสดีครับ